จอมอนิเตอร์ที่เป็นได้ทั้งจอ และเป็นได้ทั้งตัวรับและตัวส่งสัญญาณภาพไร้สาย แถมยังจอใหญ่และใช้งานได้หลากหลายอีกด้วย Hollyland Pyro 7 มีมาให้คุณครับ ใครที่กำลังหาจอมอนิเตอร์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอติดกล้องหรือจอลูกค้าเองก็ตามนะ เราอยากให้ลองดูรีวิวคลิปนี้นะครับ เพราะว่านอกจาก Pyro 7 จะเป็นจอแล้วเนี่ยเขายังเป็นอุปกรณ์รับส่งสัญญาณภาพไร้สายได้อีกด้วยนะ ฟังก์ชันที่ให้มานะครับเหมาะกับสาย production อย่างเรามากๆนะครับ ส่วนฟังก์ชันจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังกันครับ Hollyland Pyro 7 นะครับเป็นอุปกรณ์หนึ่งในซีรีส์ Pyro นะที่สามารถทำงานร่วมกับ Pyro H และ Pyro S ได้นะครับจุดเด่นของ Pyro 7 เนี่ยเป็นได้ทั้งจอแล้วก็ตัวรับตัวส่งสัญญาณภาพไร้สายในตัวเดียวกันเลยนะแล้วก็สามารถไปตั้งค่าได้ง่ายๆในเมนูนะครับจอมีขนาด 7 นิ้วนะครับสว่างสูงสุดได้ที่ 1,200 nit ส่งสัญญาณความละเอียดได้สูงสุดที่ 4K 30 เฟรมนะแล้วก็ส่งสัญญาณภาพได้ไกลถึง 400 เมตรเลยนะครับ Latency ค่าความ delay อยู่ที่ 0.06 วิสามารถ record จอได้ในตัวนะครับ record ได้ 40 นาทีแล้วก็ playback ได้โดยการเสียบ SD card นะ ฟังก์ชันพื้นฐานนะครับและตัวช่วยในการถ่ายต่างๆในจอเนี่ยมีมาให้แบบครบๆเลย เช่น Waveform Zebra Peaking Image Overlay Desqueeze Anamorphic Guide Frame แล้วก็ใส่ 3D LUT ได้นั่นเองนะครับ Pyro 7 นะใช้เทคโนโลยีเดียวกับ Pyro Series ที่มีมาให้นะครับ นั่นก็คือ Auto Dual Band Hopping นะทำงานบนคลื่นความถี่คู่ที่ 2.4 และ 5 GHz นะครับ มีระบบ Auto Frequency Hopping นะครับที่จะคอยสแกนหาช่องสัญญาณที่ดีที่สุดให้แบบอัตโนมัติ แล้วก็ปรับให้แบบอัตโนมัติเลยนะ ที่จอนะครับมีเสาสัญญาณ antenna มาให้ 2 เสา ด้านบนมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่ม F1 F2 ที่สามารถใช้สลับจอ แล้วก็เปิดปิดฟังก์ชันตัวช่วยได้นะ แล้วก็สามารถ custom ได้ด้วยนะครับ ด้านหลังมีที่ใส่แบต NPF มาให้ 2 สล็อตนะ มีพอร์ต USB Type C แล้วก็ช่องเสียบหูฟังนะครับ พอร์ต HDMI in และ out พอร์ต SDI in และ out แล้วก็สามารถทำ loop out ได้ทั้งคู่นะ ช่องเสียบตรงแบบ DC in นะครับที่ในกล่องเนี่ยเขาจะแถมสาย DC to D tap มาให้นะ แล้วก็เอาไว้ต่อกับ Wiimote ได้นะครับ วัสดุนะครับทำมาจากแมกนีเซียมผสมอลูมิเนียมนะครับที่แข็งแรงแล้วก็ทำให้จอเนี่ยดูพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับเราสามารถใช้จอเป็นจอมอนิเตอร์ไว้ดูเฟรมภาพอย่างเดียวก็ได้นะ หรือจะใช้เป็นตัวส่งสัญญาณเข้าไปที่ตัวรับ Pyro H S หรือแม้แต่ 7 ด้วยกันเองก็ทำได้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราจะจำลองการใช้งานให้ดูกันนะครับ อย่างในเคสนี้นะครับเราใช้ตัว Pyro 7 นะที่เป็นจอในตัวนะครับตั้งเป็นตัวส่งสัญญาณภาพ และให้ตัว Pyro 7 ที่เป็นตัวรับสีฟ้านะครับรับสัญญาณภาพจากตัว Pyro 7 เพื่อให้ไปเข้าจออื่นๆได้อีกจอหนึ่งนั่นเองนะครับ อีกเคสนึงเนี่ยเราใช้ตัว Pyro 7 นะครับเป็นตัวรับ และให้ตัว Pyro S เป็นตัวส่ง โดยที่เราให้ตัวส่ง Pyro S นะครับติดไว้กับกล้อง และส่งสัญญาณภาพไปที่ตัว Pyro 7 ที่เป็นตัวรับนะครับภาพก็จะขึ้นที่จอ Pyro 7 และนอกจากนี้นะครับตัว Pyro S ที่เป็นตัวรับเองเนี่ยก็สามารถรับสัญญาณภาพจากตัวส่งของตัวเองได้เช่นกันนะ ส่วนเคสที่เราไปใช้งานจริงนะครับคือเราติด Pyro 7 ไว้ที่กล้องที่มี gimbal นะครับและส่งสัญญาณภาพไปที่ Pyro S ที่เป็นตัวรับที่อยู่หน้ามอนิเตอร์นะเพื่อดูภาพจากกล้องที่เดินไปเดินมาได้นั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของตัว Hollyland Pyro 7 ตัวนี้นะสำหรับผมนะครับมองว่า Hollyland เนี่ยออกแบบการทำงานของซีรีส์ Pyro ออกมาได้น่าสนใจมากๆเลยนะ เป็น system เดียวกันนะครับการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยทำงานออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็ตัว Pyro 7 นะครับนอกจากจะเป็นจอแล้วเนี่ยก็ยังเป็นตัวรับกับตัวส่งสัญญาณภาพไร้สายได้อีกด้วยนะ ถือว่าเหมาะกับการใช้งานสาย production อย่างเรามากๆเลยนะครับสรุปแล้วนะครับตัว Hollyland Pyro 7 เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจมากจริงๆนะพอเป็น System Pyro เหมือนกันเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับเหมาะกับกล้องถ่ายขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะแล้วก็ใครจะเอาไปเป็นจอหน้าเซตจอผู้กำกับหรือจอลูกค้าก็ได้นะครับก็จะทำงานได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่สนใจตัว Hollyland Pyro 7 ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ TheDigitalSTM ได้เลยครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ